วันนี้ผมก็เลยอยากจะแนะนำนะครับให้กับเรียกว่าผู้ชื่นชอบ
อืม
หรือว่าเป็นนักเล่นที่เพิ่งเข้ามาใหม่ๆ
อืม
แล้วมีงบประมาณที่จำกัด
อืมเอ้ยตัวนี้นี่ ไม่ใช่โครเอเชียใช่ไหม
ไม่ใช่ฮะหมากรุกเหมือนกัน
อืม หมากรุกเหมือนกัน
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตหยิบมาเลย
เชิญครับเชิญ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเรา False ไนน์นะครับ วันนี้จากที่กระแสสังคมเรียกร้องมาเหลือเกินครับ อยากจะให้พี่โมกลับมาอธิบายเรื่องของเสื้อฟุตบอลวินเทจนะครับ story ต่างๆเนี่ยได้ถาถมคอมเมนต์เข้ามามากนะครับ ทีเนี้ยเราก็จัดพี่โมมาคุยกับเราเลย แต่ว่าวันนี้จะต่างออกไปก็คือว่าปกติเนี่ยเสื้อบอลส่วนใหญ่ที่ค่อนข้างปีลึกเนี่ยจะมีราคาแพงใช่ไหมครับ แต่ว่าพี่โมเขาสามารถนำเสื้อที่มาหาเนี่ยมาสามารถดัดแปลงและตีเป็นราคาที่สูงได้ ดังนั้นเรามาคุยกับพี่เขาดีกว่าครับผม สวัสดีครับพี่
อ่ะ สวัสดีเป็นทางการอีกทีนะครับ
ครับผม
สวัสดีคุณผู้ชมครับผม
ครับ
ก็สืบเนื่องจากงานเสื้อฟุตบอลที่ผ่านมานะ
ถูกถูก
อืมกระแสก็ช่วงนี้เสื้อฟุตบอลวินเทจ
ใช่
แล้วก็เสื้อบอลหายากทั้งหลายแหล่นะครับ พวก rare item ทั้งหลายเนี่ยมันก็ จากกระแสที่มีผู้เยี่ยมชมงานมาก
อืม
นะครับทำให้ราคาปัจจัยด้านราคาเลยมันมันดีดสูงนะครับ
ครับ
รวมถึง เขาเรียกมีช่วงนี้มีเหล่าบรรดานักเตะ
อืม
ตำนานในอดีต
ใช่
นะมาแบบเขาเรียกอะไรมาสร้างมูลค่า
ใช่
อย่างล่าสุดก็จะเป็นพอลสโคกับนิกกี้บัต
ดีบาทอ่า
อ่าก่อนหน้านี้ก็มีเดวิดเบคแฮมมา มันทำให้กระแสพวกเสื้อฟุตบอลในยุคของเขาเนี่ย
ใช่ครับ
มันมีราคาที่ดีดตัวสูงขึ้นนะฮะวันนี้ผมก็เลยอยากจะแนะนำนะครับให้กับ เรียกว่าผู้ชื่นชอบ
อืม
หรือว่าเป็นนักเล่นที่เพิ่งเข้ามาใหม่ๆ
อืม
แล้วมีงบประมาณที่จำกัด
อืม ถูก
อ่าแต่ว่าได้เสื้อฟุตบอลที่เป็นเรียกว่าเสื้อแท้เหมือนกันนะครับ
ครับ
ไม่ใช่เสื้อปลอม
ครับ
เป็นเสื้อแท้แต่ว่าในราคาที่มันย่อมเยาลง
จับต้องได้ เพราะฉะนั้นแต่เท่าที่ผมไปดูในงานมาเนี่ย
อ่าแต่
ถ้ายิ่งปีลึก เก้าสิบ ขึ้นไปจนถึงปี แปดสิบ เนี่ย มันประมาณ เจ็ดถึงแปด รวมถึงหลักหมื่นก็มีนะอาจารย์
ใช่ใช่ครับหรืออย่างมีอยู่ตัวหนึ่งที่ผมไปจับจับในงานก็บางทีก็ตกใจกับราคาเหมือนกันว่าโอ้โหมันวิ่งไปถึงบางทีเป็นหลักสี่ห้าหมื่นไปละอย่างเสื้อที่นิกกี้บัตใส่
อืม เออ เออ
ในในในอ่าตอนที่เขาเตะให้กับแมนยูยุคประมาณปีสองพัน สองพันหนึ่งนะฮะ
ครับ ครับ
ที่สปอนเซอร์เป็นโวดาโฟนแต่ว่าเป็นเสื้อที่แบบเหมือนเป็น
อืม
match worn
อ่า
โอ้โหราคาตั้งนี่เรียกได้ว่า ห้าหกหมื่นบาทกันเลยทีเดียว
อืม
นะครับแต่วันนี้ผมมีสิ่งที่อยากจะแนะนำก็คือมันเป็นเสื้อที่แบบเขาเรียกว่างาน DIY
อืม
DIY ก็คือเราน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วก็คือ Did it yourself ก็คือสามารถที่จะรังสรรค์นะครับ ฝีไม้ลายมือของเราบนเสื้อฟุตบอลได้เลยนะครับเนี่ยอย่างผมยกตัวอย่างงาน
ครับ
DIY ก่อนขอเบื้องต้นก็ขอแนะนำก่อนว่างาน DIY มันคืออะไรนะครับสำหรับผู้ที่อาจจะทราบแล้ว
ครับ
ทราบยังไม่ลึกพอหรือคนที่ยังไม่เคยทราบเลยก็คือจะแนะนำในวันนี้ว่าอย่างเช่นเสื้อตัวนี้นะครับที่ผมใส่อยู่อ่ะผมขอยกอันนี้เป็นยกตัวอย่างก็แล้วกันยกตัวอย่างเสื้อตัวนี้มันเป็นเสื้ออ่าฟุตบอลทีมชาติอังกฤษ
อืม ตัวนี้ ใช่
ที่ใส่ในฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ
อ่า
ที่ประเทศอิตาลีเป็นเจ้าภาพ
อ๋อหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบนี่น่าจะเป็นเป็นปีที่อังกฤษเข้ารอบลึกเหมือนกันนะ
ใช่ตาม ข้อมูลนะครับที่หามาก็คือในปีนั้นเนี่ย
อืม
ผมก็เพิ่งเริ่มเริ่มดูฟุตบอลได้ไม่นานเหมือนกันแต่ปีนั้นน่ะทีมชาติอังกฤษได้อันดับที่สี่ครับในฟุตบอลโลก
อืม อืม อืม
มีดาวเด่นในทีมก็คือแกรี่ลินิเกอร์
กองหน้าสเปอร์
อ่ากองหน้าแล้วก็มีกองกลางคนสำคัญเลย
อืม อืม
กองกลางไดนาโมเลยก็คือพอลแกสคอย
แกซ่านะ
แกซ่าเลย
โอ้โห
เนี่ยครับเสื้อตัวนี้ฮะก็จะมีเบอร์ของแกซ่าอยู่ที่ข้างหลังผมด้วยขออนุญาตนิดนึง
อ่า อ่าเบอร์สิบเก้าเบอร์สิบเก้า
นี่ครับหมายเลขสิบเก้าไม่รู้กล้องเห็นหรือเปล่า
ยังเป็นยังเป็นการสกินเป็นกำมะหยี่
ใช่เป็นกำมะหยี่
อืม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 
อย่างเสื้อตัวนี้คือเป็นเสื้อแท้ครับเสื้อแท้เป็นเป็นยี่ห้ออัมโบร
อืม ครับ
นะครับซึ่งทีมชาติอังกฤษก็ใช้แบรนด์อัมโบร
ใช่
อยู่แล้ว
อืม
เนี่ยฮะนี่ก็คือจะเป็นเสื้อแท้ซึ่งก็มีราคาที่ระดับหนึ่ง
อืม
ทีนี้งาน DIY ก็คือจะมีเสื้อพื้นฮะเขาเรียกว่าเป็นพื้นเสื้อยี่ห้ออัมโบรเหมือนกัน
อืม
แต่อาจจะผลิตที่ประเทศอื่น
อืม
ในที่นี้ผมก็เขาจะขอแนะนำหยิบตัวนี้เลย
ครับ
นะครับตัวนี้ไม่รู้กล้องเห็นหรือเปล่าเนี่ยครับจะเป็นพื้นเสื้อในลักษณะเดียวกัน
อ่ะ
นะครับ
โอ้เรียกว่าเป๊ะ
แต่ว่าแต่ อ่าเป๊ะเลย
เป๊ะนะเป๊ะนะอ่า
เป๊ะเลยแต่ว่าตรงนี้ก็อาจจะแบบอ่ามีเจ้าของเก่าเขาอาจจะไปเย็บไปปักอะไรมา
อ๋อ
นะครับเนี่ยครับ อย่างทางขวามือก็เป็นแบรนด์อัมโบอ่ะเดี๋ยวซอฟช่วยจับหน่อย
เออจำผมจำให้จำให้อ่ะ
นะครับ
ครับ
เนี่ยครับปกอะไรเนี่ยเป๊ะเหมือนกันเลยนะครับตรงนี้ก็เป็นปักอัมโบรเหมือนกันเลยนะครับ
อืม อืม อ่า
แต่ฝั่งซ้ายเนี่ยจะสังเกตว่ามันไม่มี ไม่มีไม่มีโลโก้เลยแบบตามภาษาของนักเล่นเขาเรียก
โลโก้
arm
อืม
arm arm ทีมหรือ arm ทีมชาตินะครับ
อืม อืม
ตรงนี้ไม่มีแต่แต่ว่า pattern เสื้อลายเสื้อนี่จะเหมือนกันเลยครับคอปกอะไรนี่เหมือนกันเลยเพียงแต่ว่าอัมโบรตัวนี้จะผลิตที่ประเทศญี่ปุ่น
อืม อืม อืม
เป็นอัมโบร made in Japan ซึ่งราคาเนี่ยมันไม่ได้สูง
อืม
ราคาเรียกว่าหลักร้อย
อืม
นะครับแต่เราสามารถเอามาเพิ่มมูลค่าโดยการที่เราหา arm มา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 ติดหรือมาเย็บเข้าไปตรงนี้
อืม อืม
ยกตัวอย่างอ่ะอันนี้ผม ขออนุญาตยกตัวอย่างคือหยิบ arm ของทีมชาติอังกฤษแต่เป็นทีมชาติอังกฤษยุคปี สองพัน
อืม
ในยูโร สองพัน เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปต่อตัวนั้น
อืม
เนี่ยครับยกตัวอย่างคืออย่างเช่นตัวนี้ผมซื้อมาผมก็อ่ะมาทำการเลาะตรงที่เย็บและ clean เขาเรียกว่า clean up เสื้อให้เรียบร้อยให้มันเป็นพื้นเสื้อแผ่น
อืม
pattern เดียวกับ เสื้อทีมชาติอังกฤษปี เก้าสิบ
อืม
แล้วผมก็เอา arm ตัวนี้ติดเข้าไป
อ่า
ลักษณะอย่างนี้ฮะ
บะ
อ่ะมันก็จะ เป็นทีมชาติอังกฤษในปี
มีความใกล้เคียงสูงมาก
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ละ
นะครับใช่
นะจะเป็นลักษณะนี้ก็ทำให้เสื้อตัวเนี้ย ที่ได้รับมาเนี่ยหลักร้อย arm เนี่ยก็หามาเดี๋ยวนี้ก็จะมีผู้ผลิตที่เขาเรียกว่าเป็นเป็นคนเล่นเสื้อบอลนี่แหละ
อ่าอ่า
เขาก็รับปักเสื้ออย่างเงี้ยฮะปักแบรนด์
อ่า อ่า
อ่าปักตาอย่างเงี้ยฮะก็จะทำเป็น
ครับ
arm อย่างนี้ขึ้นมาอย่างนี้เขาเรียกว่าตามภาษาคือ
อืม
arm รีด
อืมก็คือแค่ยิงเข้าเครื่องรีดปรึ๊ด
เอาเอาเอา รีดรีดผ้าก็ได้
เหรอโอ้ง่ายนะงั้นผมซื้ออย่างนี้มาผมซื้อมีตัวนี้สองตัวหลักร้อยก็เตารีดที่บ้านมีอยู่แล้วไม่ต้องยืม
ครับแอดมิน รีดเลยใช่รีดจบเลยก็ได้เสื้อที่เป็น
นี่เลยจบเลย อ่า
pattern เดียวกับทีมชาติอังกฤษปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบใส่แล้ว
โอ้โห อืมอืม
ไหนๆพูดถึงทีมชาติอังกฤษขออนุญาตไปต่อที่ทีมชาติอังกฤษปีสองพัน
ครับ ได้ ได้
อ่านี้
ตัวนี้นี่ ทุกคนก็น่าจะทราบกันดีว่าปีนี้เป็นปีที่เบคแฮมเขากลับตัวกลับใจและตัด skinhead
ตัด skinhead
แล้วก็ ในปีนี้จะเป็นปีที่เบคแฮมเนี่ย ตอนนั้นจะยูโรปีสองพันใช่ไหม
ยูโรปีสองพัน
อ่าแล้วเขาเนี่ย ยิงฟรีคิกเพื่อที่จะเข้ารอบไปเป็นรอบรอบเรียกว่ารอบรอบกับตัดเชือกอ่ะเพราะตอนที่เจอ
ผ่านรอบคัดเลือกใช่ไหม
ถูกรอบคัดเลือกลูกนั้นเป็นลูกที่ปาฏิหาริย์มากเพราะว่าฟรีคิกนาทีสุดท้ายถ้ายิงไม่เข้าก็คือโดนแฟนบอลด่าเยอะแต่กลับกลายว่าเป็นเขาเป็นพระเอกเลยในการนำอังกฤษเข้ารอบ
แมตช์นั้นคือพบกับทีมชาติอังกฤษ ก็ให้เสื้อตัวนี้กลายเป็นที่จดจำไปที่เบคแฮมยิงเสร็จแล้วก็ไปกางปีกอยู่ตรง
ใช่ ใช่ อ่ะอย่างหล่อถูกถูกถูก
ใช่ไหมตรงมุมธงใช่ไหมครับทีนี้จะเห็นว่าเสื้อเนี่ยลักษณะเดียวกันเลยครับกับเสื้อเมื่อสักครู่คือตัวนี้ปีเก้าสิบ
อืม
คือมาเป็น pattern เสื้อเปล่าๆอ่าอย่างเงี้ยก็คือทีมชาติอังกฤษใช้ในปี
เออ
สองพัน
อืม
ที่ฟุตบอลยูโรปี สองพัน ก็เพียงแต่ว่าเอา arm เนี่ยครับ
ไปวาง
ไปรีดติด
เดี๋ยวก่อนถามก่อนกว่าที่จะติดราคาตัวเนี้ยเท่าไหร่
อุ้ยหลักร้อยเหมือนกัน
หลักร้อยเหมือนกันแต่ราคาแต่ถ้าสมมติเสื้อจริงของปีปีสองพันอ่ะ
สองสามร้อยบาท โอ้ ถ้ายุคนี้ตอนนี้เล่นกันก็ น่าจะมีหลัก สามถึงสี่พัน บาทแล้วนะครับสภาพืดีๆนะ
อ ม อืมอืมอืม
ในงานผมเห็นอยู่ สามถึงสี่พัน บาทเป็นอังกฤษยุคปี
อืม
สองพัน จะเป็น Umbro made England แต่ตัวนี้ก็เหมือนกันฮะเป็น
อืม
Umbro made in Japan
แต่ว่าเราสามารถซื้อได้ไหมในไทยหายากมีเหรอ
แต่ก็ มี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 อยู่ตามอ่าออนไลน์
อ๋อ อ๋อ
ตามเพจ Facebook ต่างๆก็เอามาขาย
ลาซาด้า
Lazada อาจจะไม่มี <laughs> แอดช่อง Lazada
เออได้ได้ได้
เนี่ยครับก็จะเป็นคือเป็น Umbro แท้นะครับเราแค่ไปหาเขาเรียกว่า arm ทีมชาติมาติดเข้าไป
อืม
รีดติดเข้าไปเนี่ยครับก็จะเป็น ทีมชาติอังกฤษยุคปี สองพันเรียบร้อยแล้ว
อืม อืม
ได้เหมือนที่เบคแฮมใส่
อืม
แต่เพียงแต่ว่ามันไม่ใช่เสื้อที่เป็นเป็น original ตรงปีเท่านั้นเองเพราะว่าเสื้อแบรนด์ Umbro เนี่ยคือเป็นเสื้อที่ผลิตที่ญี่ปุ่นแต่เป็นผลิตในยุคปีใหม่ๆปีปัจจุบันนี่แหละฮะ
ผมว่ามันเหมาะมากๆตรงที่ว่าคนเด็กๆน้องหนูๆที่เพิ่งเรียนมหาลัยใช่ไหมแต่ว่าอยากอยากแต่งตัวสไตล์โบคอ
อ่าใช่ อ่าโบรคอ
แต่ว่ามันไปไม่ถึงจริงๆไม่อยากจะรบกวนคุณพ่อคุณแม่หาเงินหรือว่าไปทำนู่นทำนี่
อ่ามันเป็นเรื่องของราคาใช่ครับ
ถูกว่ามันห้าพันแต่นี่เราสามารถซื้อได้หลักร้อยแล้วเราก็คืออาร์มอาร์มก็ไม่กี่บาทเนาะ
หลักร้อย arm ก็ตีซะว่าชิ้นละไม่เกินสองร้อยบาทครับร้อยร้อยห้าสิบบาท
อืมคุณก็สามารถแต่งตัวออกจากบ้านด้วยความเท่ได้เลยเป๊ะเลย
อ่ะเหมือนละเนี่ยเหมือนเลยครับเป๊ะเลย
อืม
แค่นี้เอง
อืม
อ่ะอันนี้จบเรื่องของทีมชาติอังกฤษไปละ
ครับผม
ทีนี้จะเห็นว่ามันมัน detail มันยังน้อยอยู่หมายถึงว่ามันมีแค่อ่า
อืม
pattern ก็คือคือทีมชาติเนี่ยมันจะไม่มีสปอนเซอร์นะ
ใช่
มันจะเป็นทางขวาเป็นแบรนด์เสื้อ
อืม
ทางซ้ายก็จะเป็น arm ทีมชาติ
ทีมชาติแค่นั้นครับ
นะครับ แต่ยัง เสื้อที่แอดใส่เนี่ยลักษณะอย่างนี้นะเดี๋ยวจะเป็นเดี๋ยวจะเป็นเดี๋ยวจะไปถึงจุดนี้เดี๋ยวจะไปถึงตัวนี้แต่ว่าตอนนี้จะ
นี่ จุดนี้นี่คือผมจับแล้วโอ้โหแม่งโคตรวินเทจคือมีความเก่ามากๆอ่าครับโปรยๆหน่อยโปรยๆหน่อยพี่โปรยๆหน่อย
อ่า โปรยๆหน่อยอันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าเสื้ออ่าทีมยูเวนตุสฮะม้าลายยูเวนตุสยุคปีหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า
อืม อืม แปดสิบเก้าโอ้โหแต่ยุคนั้นม้าลายกำลังเฟื่องฟูนะเกาโชเซียกำลังมามาก
อ่า แย้มให้ว่าตัวนี้ก็เป็นเสื้อ DIY เหมือนกัน
ๆอื
อ่ะเดี๋ยวโปรยไว้ก่อน
ม อืม
เดี๋ยวขออนุญาตกลับมาที่ในลีกในประเทศอังกฤษก่อน
ครับ
อ่ะตัวต่อไปนะครับจะเริ่มมี detail ขึ้นมาแล้ว
อ่ะ
อ่ะตัวนี้ละกัน อ่ะตัวนี้ก่อนดีกว่านี่ตัวนี้ก่อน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 
อ่ะตัวนี้ตัวนี้อาจคนอื่นอาจจะมองแล้วเอ๊ะ ทีมอะไรวะไม่คุ้น
ตัวนี้ก่อน
อืม
ตัวนี้เป็นเชฟฟิลด์เวนเดย์
อ่าเชฟฟิลด์เวนสเดย์
เชฟฟิลด์เวนเดย์
น้องๆหนูๆอาจจะไม่เคยเห็นเพราะมันเขาตกชั้นกันหายไปนานแล้วถูกไหม
ครับ เชฟฟิลด์เวนเดย์ปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่
อืม
โอ้ฟังเกิดกันแล้วยังไม่รู้นะฮะปีหนึ่งพันเก้าร้อยสี่แอดมินเกิดแล้ว
น่าจะยังไม่เกิดกัน เกิดยังไม่เกิดเหมือนกัน
เชฟฟิลด์เวนเดย์ปีหนึ่งพันเก้าร้อยสี่ฉายาเขาคือนกข้าวแมว
อ่า
นกข้าวแมวปีนั้นแอดมินข้อมูล
น่าจะเป็นคริสวอตเดล
คริสวัตเดอร์ก็ทีมกองกลางทีมชาติอังกฤษเหมือนกัน
ครับผม
นะครับแล้วก็มีนักเตะกองหน้าอีก สองสาม คนแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหน้าที่นี้เป็นหน้าที่ของแอดมินเค
เดี๋ยวค่อยว่ากัน ขอบเค
ปีนี้ปีนี้ครับจะมีสปอนเซอร์เข้ามาแล้วอ่าเนี่ยฮะจะแตกต่างกับเสื้อที่ผมใส่อย่างเงี้ยครับมันจะเป็นถ้าจะเป็นทีมชาติมันจะไม่มีสปอนเซอร์แต่ถ้าเป็นทีมสโมสร
เออ เออ
ก็จะมีสปอนเซอร์เนี่ยอย่างเงี้ยก็จะมีสปอนเซอร์
ใช่
อย่างเงี้ยก็จะเป็นสปอนเซอร์แล้วเครื่อง
ปั๊มนูนด้วยนะมันปั๊มนูนด้วยนะ
อ่ามันเป็นตรงเนี้ยจริงๆแล้วผมได้มาเนี่ยเป็นเสื้อเปล่าๆยี่ห้อพูม่าครับ
อืม
เนี่ยที่ที่ ตรงป้ายแท็กคอก็ Made in Japan อีกแล้วฮะ
อืม
ตัวนี้ได้มาหลักร้อยเหมือนกัน ได้มาหลักร้อย
อืม อืม
แล้วก็ลายน้ำเนี่ยก็จะเป็นพูม่าหมดเลย
อืม
เนี่ยครับสังเกตอย่างพูม่าหมดเลยนะครับ
ครับ
แต่ว่าผมก็มาทำการ DIY อันนี้เป็นการ
อ่า
DIY ไม่ใช่ปักแล้วแต่เป็นเขาเรียกว่าทำสปอนเซอร์เป็นกำมะหยี่กำมะหยี่นูน
การอะไร อ๋อ อ่า
เนี่ยครับตรงนี้ตราแซนเดอร์สันรวมถึงพวกอันนี้เป็นเป็นแบรนด์เครื่องใช้ไฟฟ้า
อืม
ตรงเนี้ยก็จะเป็นตานกเขาแมวตาทีมก็จะเป็นอ่า กำมะหยี่นูนเหมือนกัน
อืมเพราะว่าผมเห็นในงานเสื้อบอลเนี่ยตัวเนี้ยมีคนจับโคตรเยอะแล้วมันราคาเนี่ยเท่าที่ผมไปดูในงานมันจะมีอยู่ร้านหนึ่งขายตัวเนี้ย
ตานกเขาแมว
ประมาณเจ็ดพัน
โอ้
จานทำได้เท่าไหร่
โอ้ยตัวนี้ เสื้อเปล่าๆหลักร้อยพวกสปอนเซอร์นี่ก็สองสามร้อยบาท
อ่า เออ
เนี่ยรวมทั้งหมดเนี่ยสองสามร้อยบาทไม่เกินตัวนี้ไม่เกินห้าหกร้อยบาท
จานเปิดร้านไหม
ว่าจะเปิดอยู่ว่าจะเปิดอยู่
<laughs> เออ
ว่าจะเปิดอยู่
เออ
เนี่ยครับก็เป็นอีกเป็นอีกหนึ่งอ่ะเป็นอีกหนึ่งงานที่ผมว่า
สวยครับสวย
นำมาเสนอดีกว่าเพราะว่ามันมันเป็นทีมที่ตอนนี้มันไปอยู่ใน
อืม
แชมเปี้ยนชิพ
ใช่แล้วมันหายาก
อ่ามันไม่ได้หาง่ายๆก็เลยหยิบหยิบตัวนี้ก็มาวันนี้มามา
อืม หายากหายาก
present กัน
อืมแล้วมันเข้าแก๊ปโบคอเลยคอโปกนะ oversize แม่งเป๊ะ
อ่า อ่าแล้วมันมีลาย
เพราะฉะ แล้วมันแต่งตัวกับเสื้อกางเกงอะไรก็ได้อะคือโทนเนี้ยมันแบบมันทำให้เราแต่งตัวง่ายขึ้นถูกไหมอ่า
อืม วันนี้หยิบดูในมือถือเมื่อกลางวันก็หยิบดูก่อนจะมาถ่ายเนี่ยก็ดูเหมือนกันว่ามีคนขายเสื้อที่เป็น
อืม อืม
ori ตรงปีเนี่ยก็ราคาประมาณอย่างที่แอดกอฟบอกมาสักครู่เลย
อืม อืมอืม
หกเจ็ดพันบาทเลยครับไปไกลละอ่ะตัวต่อไปเดี๋ยวเวลาจะไม่พอ
อืม แพง อืม
อ่ะตัวไปเป็นตัวนี้แล้วกัน
อ้าวโห ตัวนี้นี่ เอาจริงๆนะผมแบบแม่งมืดเลยนะที่เห็นตัวนี้ตัวแรกอะเพราะว่าแม่งเก่าจัดเลยอะเก่าจัดเลยเพราะว่า
เกาจัด
เพราะว่าอ่ะนี่คือเป็นทีมสโมสรอาร์เซนอล นะครับผม
อ่าปืนใหญ่อาร์เซนอล
อืมคืออาร์เซนอลยุคนี้เราจะเห็นภาพจำเรื่องของถ้าเราดูบอลช่วงพื้นๆก็เรียกว่าตอนเด็กๆนะก็จะมีเอียนไลท์ใช่ไหมโทนี่อดัมสองคนนี้ก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นเป็น magnet ทีมแต่ว่าผมจำเสื้อลายนี้ไม่ได้เลยจานมันมันเป็นทีมเหย้าเสื้อทีมเหย้าใช่ป่ะ
เสื้อเสื้อทีมเหย้าครับปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง
รอ อือหือ
ที่เอียนไลท์ใส่
อืม
แต่เนี้ยผมอยากจะอธิบายนิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปอ่าซูมเข้ามาแล้วกันนะฮะคือเสื้อตัวเนี้ยจะสังเกตว่า
อืม ครับ
pattern มันเป็นมันเป็นอาร์เซนอลเป็น
อืม
Adidas
อืม
ปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสองเลยแขนมันจะเป็น
อืม
สีแดงสีดำตรงนี้นะครับคอมันจะเป็นสีสีดำตรงนี้ทีนี้สิ่งที่ผมต้องไป
อืม อืม
DIY เพิ่มก็คือผมต้องไปปัก
อืม
ปักแบรนด์ Adidas ตรงนี้
มันเขียนว่า Adidas Equipment จริงเหรอ
ใช่ Adidas Equipment ในปีหนึ่งพันเก้าร้อยสองจะเป็น
เหรอ
Adidas Equipment ฮะแล้วก็ตรงเนี้ยก็จะปักตาทีม
อ๋อ
อาร์เซนอลมา
อืม
ซึ่งเหมือนเลยเหมือน pattern จริงเลย เพียงแต่ว่าเสื้อตัวนี้มันไม่ใช่แบรนด์
อืม
Adidas
อืม
มันเป็นเสื้อยี่ห้อแบรนด์ Sport Scene
อ้าว Sport Scene
อ่ะ Sport Scene
อ่า
แต่เป็นเสื้อที่เป็นผลิตในญี่ปุ่นฮะเป็นเสื้อ Made in Japan
แสดงว่า ถ้าสมมติว่าผมผมผมไปญี่ปุ่นอะผมไปกว้านซื้อไอ้เสื้อแบบที่มันคล้ายๆอย่างนี้มาได้ไหม
อ่ะแต่มันมันได้ pattern
เออถูกแล้วผมก็ก็แค่เอามาเอามาเอามายิงอาร์มยิงอะไรอย่างเงี้ยจบแล้วถูกไหม
ใช่ ปักตรงนี้ ปักตรงนี้ มันก็จะเป็นเสื้อเหมือนที่เอียนไรท์ใส่ลงสนามในปี
อื มอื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 ม
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสองนะ
อืมเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจองตั๋วไปเลย
จองตั๋วไปที่
ญี่ปุ่น
อ๋อ นึกว่าจองตั๋วไปที่อื่น <laughs> เอาตัวต่อไปแล้วกันนะฮะ เพื่อเป็นการเสียนาฬิกา
อ่า อ่าเสียเวลาจานแหม
นี่ตัวซ้ายมือครับ
เอ้ยตัวนี้นี่ ไม่ใช่โครเอเชียใช่ไหม
ไม่ใช่ฮะหมากรุกเหมือนกัน
อืม หมากรุกเหมือนกัน
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตหยิบมาเลย
เชิญครับเชิญ
หยิบมา โอ้โหขยับตัวหน่อยฮะ อันนี้เป็น อ่ะ เดี๋ยวแอดก๊อปถือ
ได้
อันนี้เป็น แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ
อืม
ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหกเกิดยัง
แปดสิบหก เพิ่งเกิด แปดสิบหกนี่คือแบบโอ้โหแต่มันก็ทำทำคือมันมีความวินเทจแดงดำแดงดำก็เหมือนเอซีมิลานแหละแต่ว่านี่น่าเป็นชุดเยือนเพราะแมนซิตี้ส่วนใหญ่ชุดเยือนจะเป็นแดงดำ
ใช่ แล้วก็ชุดเหย้าเป็นสีฟ้า
ใช่ไหม สีฟ้าถูก
นะครับ pattern เหมือนปกตินี่แหละ อ่ะทีนี้ก็ลักษณะเดียวกันฮะ
อืม
เสื้อเนี่ย มันเป็น pattern มา
อืม
เหมือน อ่า เสื้อที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ใส่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก
ครับ
เป็นเสื้อแบรนด์อัมโบครับแต่ว่าก็เหมือนเดิมครับผลิตที่ประเทศญี่ปุ่น
อ่าแต่มันเขียน Made in ยู เอส เอ อ่ะ
อ๋อตัวนี้ขออภัยตัวนี้อ่าอัมโบร ยู เอส เอ
อ่า
อ่าแต่ไม่มี
ไม่มีอะไรเลยเป็นเสื้อ
ไม่มี arm ไม่มีสปอนเซอร์เสื้อเปล่าเขาเรียกว่าเสื้อเปล่า
เสื้อโปร่งเสื้อเปล่า อืม
ตัวนี้ก็ได้มาหลักร้อยเหมือนกันแต่ว่าก็ประมาณเจ็ดแปดร้อยบาทครับ
อืม อืม
แล้วก็เอามาทำสปอนเซอร์กำมะหยี่ฟิลิป ตรงปี
อืม
อันนี้ก็เป็น arm
อืม
ทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ในแมนเชสเตอร์ซิตี้ในปีนั้นที่ใช้ arm แบบนี้
โอ้หายากนะถ้าสมมติอาร์มให้มันตรงปีอ่ะ
หลังจากนั้นเขาก็เปลี่ยน arm แล้วก็กลับมาปัจจุบันกลับมาใช้เป็นเป็นลักษณะนี้
ใช้นี้ต่อ อ่า
นะครับนี่ก็เป็นนี่ก็เป็นเนี่ย pattern ที่หาหาได้ยากเหมือนกันนักเตะดาวเด่นในปีนั้นคือ
ครับผม เออน่าจะเป็นนิกแมคคาที่
มิกแมคคาที่
รู้จักหนูหนูไม่น่ารู้จักนิกแมคคาที่แล้วแต่ว่า
มิกแมคคาที่
คือตอนนี้หัวเหอเข้าไปไวแล้ว
มิกแมคคาที่ก็อดีตเป็นเป็นผู้จัดการทีมหลายทีมแหละในในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ
อดีต ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
นะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้สำหรับ
สวย
เสื้อฟุตบอล DIY ในอ่าประเทศทีมในประเทศอังกฤษรวมถึงทีมชาติอังกฤษ
อืม ใช่ คือจริงๆเนี่ยราคาพวกนี้มันจะประมาณ ห้าหกพัน ทั้งนั้นแหละเพราะว่ามันเป็นปีลึกมากๆปี แปดสิบ เก้าสิบแต่ถ้าคุณสามารถที่จะดัดแปลงมันก็จะสามารถ
ใช่
ใส่แบบนี้เพิ่มมูลค่าให้กับการแต่งตัวกับเราได้ถูกไหม
ได้ในราคาที่มันสบายกระเป๋าจับต้องได้ก็เรียกว่าเป็นงาน
ถูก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 
DIY อีกรูปแบบหนึ่งที่อ่าเป็นเสื้อแท้นะครับไม่ใช่เสื้อปลอม
อืมเจ๋งว่ะ เจ๋งว่ะ ใช่ใช่ถ้าคุณไปเอ่อไปดู
อ่า
Lazada แล้วไปเจอแบบนี้ไม่ใช่เสื้อแท้
อ่า
นะแต่ว่าอย่างนี้คือการการเอาเสื้อแท้แต่ว่ามาใส่อาร์มใส่นี่มันก็เป็นเสื้อแท้ปกติแหละ
ครับเดี๋ยว
ถูก
อี พี ต่อไป
อ่า
เราจะ พาทุกท่านย้ายออกจากประเทศอังกฤษละ
พูดถึง ไปเกาโช
อ่าไปกาโชไปสเปน ไป
อืม
เยอรมนี
อืม
ครับ
ดีครับเพราะฉะนั้นอดใจรอครับ อี พี หน้าเราไป เอ่อทัวร์ยุโรปกันนะครับผมโอเคแล้วไปเจอกันครับ